พูดไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามา อุ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
สรุปพี่เติ้ลวันนี้นะครับ
คือ ผมตอนถ่ายละครตำระเบิดเนี่ยผมตำอยู่ประมาณพันกว่าครกได้
จริงเหรอคะ
ตำจนผมตำจนตำส้มตำไม่เป็นจนตำเป็นเลย
เออ
เอ้ยอ่ะงั้นวันนี้พี่เติ้ลจะมาขายกุ้งแห้งนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
มา
ขอบคุณมากที่ให้โอกาสให้โอกาสนะครับทุกคน
อันป้าน้อยจ๋าเปิดตำตำตำ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาเริ่มเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องต่อไปพี่เติ้ลก็ให้โอกาสพวกเราไปเป็นพระเอกนางเอก
ใช่เดี๋ยวไปหมดเลยไปทั้งหมดเลย
มันเพลงตำระเบิดเหรอ
ใช่เหรอวะใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เอา
ขอโทษทีพี่เน็ตไม่ดี
ใครเจ็บ
โอ้
เอา
ขอโทษพี่ไม่มีพรีเมียม จบแล้วเหรอเออ
จบ อ้าวผู้ชายตำระเบิดเพลงนี้เหรอ
เออเพลงนี้เพลงนี้ใช่
เอ อ
เพลงนี้เหรอ
เออ เออนั่นแหละค่ะ
ใส่นี้ก่อนค่ะพี่เติ้ลใส่นี้ก่อนค่ะ
เอาเดี๋ยว
ผงนัวค่ะผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ ลืมทุกอย่าง
คุณชายตำระเบิดมาทำให้กินที่บ้าน
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับพี่
สบู่
อุ้ยเราใส่สบู่ลงไปส้มตำด้วย
กินไม่ได้นะกินไม่ได้
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
จริงเหรอ
สบู่กินไม่ได้
ไม่ใช่ไอ้ตำส้มตำกับสินค้าเราเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวเลย
โอเคได้ไม่เกี่ยวไป อยากกินเฉยๆอันนี้มาในฐานะคุณชายตำระเบิด
โอเค
อ่ะพี่เติ้ลตักเลยครับ
นี่รู้สึกเฮ้ยรู้สึกรู้สึกบูมเนี่ยจะจะเซียนเหมือนกันนะเรื่องส้มตำเนี่ย
ไม่ work แล้ว
ไม่อยากกินอันนี้แหละ
นั่นแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
เอามาที่เปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ย
เออไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยของดาราหน่อย
อืมครับผมใช่
เออ
พี่ตั้นถือจานหน่อยนะ
ครับ
หนูถือให้พี่เจนหน่อยลูกขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน้องเมีย
ใช้หมดไม่สนใครแล้วตอนนี้
นี่ลูกสาว
นี่ลูกสาว ของพี่เติ้ลเหรอ
น้องแท้
มา
เอาพี่ถือเองลูกพี่ถือเองลูก
ลูกสาวแท้
พี่ถือเองนะลูกสาวนะกูไปใช้ลูกสาวพี่เติ้ล
สวัสดียังครับเฮียสวัสดีพี่เจนนี่ยังคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจนนี่ไงคะ
ตลกเหมือนพ่อแน่เลย
เป็นไง รู้สึกเป็นยังไงบ้างบูมเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไงบอกสิ
ดีเจ
เรามารีวิวกันตามจริงกันดีกว่าว่าของคุณชายตำระเบิด
เฮ้ย เป็นยังไงคะ
มึง ต้องอร่อยแน่นอน
มึงให้พี่เติ้ลปิดหูด้วย
พูดเลยไม่มีทางที่จะไม่อร่อย
เป็นไงครับเป็นไง
น้ำตาลก็ไม่มี
ตำมาแล้วกับพันครก
ตำมาแล้วกับพันครก
ผมบอกเลยเจ็ดสิบตอนผมจำตอนนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าโอ้โหร้อยครก เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยดีนะคะแต่เราต้องรีบขายของ
โอเค มาขายของดีกว่าขอบคุณขอบคุณนะครับ
ขนลุก
ไม่ลูกสาวลูกสาวผมใส่หน้าอย่างเงี้ย
ไม่น่าเลย
ป๊าป๊าทำส้มตำอร่อยไหมลูก ไม่น่าเนาะ
ไม่น่านะ
อาจจะยังนะลูกนะ
อาจจะยัง
อ่ะ
อาเช็ดพื้นหน่อย
มาเช็ดพื้นเช็ดพื้น
อ่ามา
เป็นไงครับ
เค็มมาก
ไม่ปกติเราจะมีช้อนตวงครับ
ฟัง
คุณผู้ชมปกติอะผมจะมีช้อนตวงไงเดี๋ยวนี้พอดีรีบแล้วตื่นเต้นมาดีไลฟ์ของน้องเจนนี่ฮะ
ทีหลังอะเอาเส้นมะละกอใส่น้ำปลาก็คือเจอ
อ๋อโอเค
ทำก่อนเลย
มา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 เรามาขายสบู่กันเถอะ
มามาขายสบู่ดีกว่า
มาละมาละมาละพี่เติ้ล
อ่ะ ทำงานแล้วทำงานแล้ว
มาแล้ว
รอบที่แล้วใครไม่ทันจ้ะ
อ่ะพี่ค่ะระวังบังไฟ
คือ
พี่พี่เข้าด้วยไหม
อ่ะมึง
คือจะบอกว่า
มาทั้งครอบครัวได้นะพี่
มาเลยมาเลย
อ่ะพี่เต้นนั่งเลย
มียาขา
มียามาเร็วลูก
วันนี้อาบน้ำไหม
จ้ามึงมี
อาบน้ำไหม
มามามา ขอโปรค่ะพี่เติ้ล
ขอโปรเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนโปรตอนนี้คือสรุป
ใช่ ขอแรงๆที่สุด
สรุปสรุปตอนขับรถมาในรถที่ตีกันแบบเกือบตายนะครับว่าจะลดเท่าไหร่
อ่าตีกันเลย
อ่ะมาโปรเป็นยังไงครับแม่
มา
แม่ครับโปรเป็นยังไงครับ
อุ้ยแม่ครับเหรอ
แม่ค่ะ
อุ้ย
แม่ครับ
ปกติใครกลัวใครครับพี่
เออ
ยิวยิวกับเจนยิวกับเจนใครน่ากลัวกว่ากัน
ไม่เมื่อกี้ลูกสาวบอกป๊าป๊ากับป๊ามีใครใครกลัวใครลูกใครกลัวใคร
โอ้ย
เอ
เออ
อจบ
โอเค
จบ
อืม
ดูในตะกร้าดูในตะกร้าดูราคา
ขอดูในตะกร้าดูในราคาหน่อยครับ
เราใส่ไว้แล้วคือคราวที่แล้วเรามาไปแล้วตอนนั้น
เออ ใช่
ร้อยเก้าสิบบาท
โอ
อ่า
หนึ่ง้ร้อยเก้าสิบบาท
โปรจากเดิมเนี่ยนะครับนี่ขายนะครับโทษนะครับน้องเจนนี่ครับ
จ้ะ
ขายอยู่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เออ
ทางผิดทาง
ผิดทางถูกแล้วถูกแล้วพี่
อ๋อราคาใช่ป่ะ
เออสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ตอนนี้ขายเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาท
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อบอกเลย คราวที่แล้วที่มาเนี่ยยังพูดไม่ทันจบเลยนะครับของก็หมดซะแล้ว
อุ้ย
แล้วก็ของหมดแบบหมดไปนานมากจนกว่าจนเนี่ยวันนี้ลุ้นมากเลยว่าของจะมาส่งเปล่าตอนนี้ของเข้าเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นสบู่ตัวหรือสบู่หน้าคะ
เป็นสบู่หน้าครับจริงๆแล้วเป็นสบู่หน้าเพื่อเอ่อจะขจัด เอ่อเขาเรียกอะไรนะทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใส
นี่ไงตำส้มตำตำส้มตำมา
เออจริงๆอะผมอะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเออผมกำกับเป็นคนกำกับละครนะครับแล้วก็ทำงาน
เออ
production มาตลอดนะครับออกแดดออกฝนเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ย
จ้ะ เออ
แต่ในนี้ผมไปเจอสบู่ตัวนี้มาแล้วผมก็ซื้อสูตรเข้ามานะครับสบู่ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพรที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรทั้งหมดสิบสองตัวด้วยกันนะครับ
โอ้
มีมีน้ำมัน มีน้ำมันบาล์มมีน้ำมันบาล์มมีทองพันช่างมีเปลือกมังคุดมีเหงือกปลาหมอย่างเหงือกปลาหมอนะครับแล้วก็มีเอ่อน้ำมันรำข้าวมีเอ่อลังไหมมีใบบัวบกดูดิ
เออ เออ
มีขมิ้นชันมีเอ่อ อะไรนะธนาคามีน้ำมันมะพร้าว
เออ เออ
มีมะขาม
เออ
มีรังไหมเออสิบสองตัวอยู่ในนี้คุณผู้ชมว่าคุ้มไหมล่ะคุ้มมากๆแล้วผมใช้เองผมใช้เองเลยแล้วผมอะ
เออ เออ ไม่แต่ว่าพี่เติ้ลตัวจริงหน้าใสมาก
ใสมากแล้วก็จริงๆพี่แบบพี่ยังงงตัวเองเลยว่าเฮ้ยทำไมหน้าใสอย่างนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วผมใช้แค่อันนี้อันเดียวจริงๆเลยนะครับ
ไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะครับอาจจะมีมาร์กหน้าบ้างนิดหน่อยตาม
เลิศ
feeling แต่ว่าใช่แต่จริง
นานๆทีแต่อันนี้ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันจริงๆแล้วในสบู่นะครับเห็นอย่างนี้นะครับก้อนอย่างนี้นะครับหกสิบกรัมนะใช้ได้นานมากนะผมบอกเลยใช้ได้นานเป็นเดือน
อันนี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะพี่เติ้ล
แล้ว ชื่อแบรนด์ว่าเซโซโซฟนะครับคราวที่
เซโซโซ
ใช่คราวที่แล้วใครเข้ามาไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่าสบู่ตัวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยได้มาให้มาจับจองกันได้แล้วนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วนี่เข้ามาปุ๊บของหมดเลย
ค่ะ เออ
แล้ววันนี้โปรดีมากนะครับตักมีเอ่อยังไงนะร้อยร้อยเก้าสิบบาทและอีกอันหนึ่งก็คือสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สองก้อนเข้าใจไหมเนี่ยไม่ขายไม่ค่อยเก่งด้วยขายใหม่ขอโทษที
ย้ำ
ได้ค่ะ
ขอโทษขอโทษที
โปรเลยครับพ่อย้ำโปรเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทได้ไปสองก้อนตกเฉลี่ยเหลือประมาณ
เดี๋ยวนะ
ก้อนละร้อยสี่สิบห้าบาท
เอาทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก อันนี้คือสองก้อนเหรอ
ฮะ
มีมีมีทำไว้สองอัน
อย่างนี้ หนึ่งก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
อ๋อ
แต่อีกถ้าเป็นอีกอีกโปรโมชั่นหนึ่งคือสองก้อนสองร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ยบวกร้อยเดียวได้เป็นสอง
ใช่
ใช
ก้อน
บวกหนึ่งใช่
่
ถ้าใครจะกดสองก้อนให้กดที่เป็นสองก้อนค่ะ
สองก้อน
อ๋
ใช่
อืม
อ
เพราะถ้ากดหนึ่งก้อนสองครั้งมันก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบบาท
ใช่
เลิศ
ใช่อันนี้ก็คือแบบว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ
โอ้ยโยจินเล่นกับใครอ่ะลูก เล่นกับพี่พีเจเหรอ ถ่ายคลิปไว้หน่อยสิ
อืม
อย่าลูกอย่า
นะครับแล้วก็แล้วก็นะครับก็คือผมเนี่ยเป็นคนทำ production มานะครับแล้วผมเนี่ยก็เรียกว่าผมแบบเป็นคนละเอียดกับการทำงานมากเพราะฉะนั้นผมจะทำสบู่
เออ
ของเยอะมากของเยอะ
เอ่อทำสินค้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับผมแบบพิถีพิถันมากแล้วสบู่ของผมเนี่ยเพิ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับถ้าดูแล้วจริงๆเนี่ยเราเริ่มต้นนะครับสบู่เซโซเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำมานานพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของตัวผมเองนะไม่ใช่ของคนอื่นนะครับเป็นของผมเองเลยจริงๆ
ค่ะ เออ ตอนนี้มีคูปองสองก้อนเหลือสองร้อยหกสิบบาท
โอ้โห คุ้มมากๆคุ้มมากๆ
เออ หน้าม้าหน้าม้ามาก
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณน้องพิมพ์นะ นะครับผมอันนี้ที่คุ้มมากๆเลยแม่มีอะไรจะอธิบายอีกเพิ่มเติมครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงถึงใช้อ่ะ
เริ่มจากนะครับผมเป็นเป็น
เป็นสออีวอหลิวสูหลิวสู
สอยว่า หลิว หลิวสูหลิวสูเป็นหลิวสูที่
หลิวสูคือที่หัว
เออ
หัว
หู
เออ
เป็นหลิวสูที่หัว
ที่ หลิวสูที่หัวเต็มมากๆเลยแล้วก็เลยขอแบบมีน้องคนหนึ่งมาแนะนำก็เอาสบู่ตัวนี้ครับมาแล้วก็มาสระสระแล้วก็หลิวสูก็หายหมดเลย
อ่ะ เออ
แล้วนี่เพิ่งเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆอุ้ยตายแล้วไม่เห็นแล้วซะซี่
เอ้
หลิวสูมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ย มันหายไปแล้ว
หายภายในสามวัน
โอ้โห
หรือเหลือจะเชื่อมาก
เออฮะ
แล้วก็ทำให้เนี่ยตอนแรกเนี่ยหน้าก็ไม่ออกก่อนหน้านี้ก็คือหน้านี่คือออกกระแดดแดดด่างดำมาก
ค่ะ
แล้วก็ ทำให้อะไรนะแม่ หน้านี่
อะไรไลฟ์
เล่าเล่าคู่เหรอหลาหลาวขู่โอ้
เหลาเหลาผู
แลดูสว่างกระจ่างใส
โอ้ลำบาก
แลดูเหลา
นะคะ
นะ
ผู
แลดูแลดูสว่าง
แล
แลดูสว่าง
กระจ่างใส
ดูสว่างกลางกลางใจ
กระจ่างใส
เอ
อ่า
อ
ใช่ใช่
ก็เหนื่อยเหลือเกิน
ปกติเรากำกับคนอื่นนะพี่
ใช่เหนื่อยเหลือเกิน
เอออ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้กดได้เลยนะเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะ
เย
โอเค
อัน้นี้เป็นสบู่ของพี่เติ้ลตะวัน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอเค สำหรับใครที่ซื้อไปคราวที่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็รีวิวกันมาเข้ามาแบบฉ่ำๆเลย
ใช่แล้วก็ เด็กก็ใช้ได้ด้วย
อ่
ใช
ใช่หก
่
า
ขวบขึ้นไปใช้ได้เลยเพราะว่าสารสกัดเราเป็น
ใช่
สวยจังเลยค่ะ
สมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมขอบคุณค่ะนะครับ
เรียนที่ไหนคะน้อง
นี่เนี่ยครับ
เอเอส
เอเอส บี
อืม
สวยมากเลย
นี่นะครับนี่อันนี้เป็นของผมแม่ของครอบครัวผมเองนะครับนี่
อ่า อ่ะสบู่ดีไหมคะลูก
สบู่ดีไหมคะ
เอ
ใช้เองไหมคะ
อืม
อใช้ด้วยไหมคะ เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ขออีกอีกนิดนึงนิดนึงให้ดูให้ดูสารสกัดในนี้นะครับเนี่ยจะบีบอกไว้เลยนะครับเฉพาะกล่องเอาไปเปิดเล่นนี่ก็ได้ feeling แล้วว่าแบบมัน
เออนี่หนูหยุดเวลาแป๊บเขาบอกว่าลดได้อีกไหมถามกันตรงนี้
อยู่ขนาด ลด
ฝั่งนี้อะ
เลย
ลดลดได้อีกลดเลยไป
ฮะเดี๋ยว
ฮะ
มันมีคูปองอยู่คูปองส่วนลด
กันสิ
ชอบ
ตอนนี้
ชอบพี่เติ้ลจังเลย
ลดไป
ไม่ถามเมียเลยด้วย
คูปองตอนนี้มันร้อยหกเจ็ดป่ะ
ไม่ลดไป มาเราเอามา
เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ก้อนเดียวลดให้หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ได้เลย
ตอนนี้ร้อยเก้าสิบ
ลดไปร้อยเจ็ดสิบป่ะ
ฮะ
โอ้โห
ลดไป
คุ้มมาก
ร้อยห้า
หนึ่งห้า
ไป
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า
จริงป้าถ้าหนึ่งห้าหนูให้อีกสองนาที
หนึ่งห้า
เออ
อ่ะหนึ่งห้าไป
เอาแล้วเอาแล้วพี่เติ้ลยืน
ขอล้างหน้าได้ไหมอีกสองนาทีขอล้างล้างล้างหน้าโชว์ได้ไหมครับ
เออ
เมื่อกี้นี่เอามาดิ
หนึ่งห้าได้ไหมพี่
กระมังจ้ะแม่
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า
ขอหนึ่งห้านะ
กะละมังนะมามิขอกะละมังนะมามิ
ใครว่าหนึ่งห้าขอเสียงหน่อยค่ะ
ไปไป อยากแพ็คอยากแพ็คคราวที่แล้วแพ็คกันแบบ
มีอ๋อไปใส่น้ำใช่ไหม
มีจ้ะมีจ้ะแล้วกระมัง
เดี๋ยวพี่ไปใส่น้ำให้
โอเค
อ่ะพี่บีไปใส่น้ำให้น้องหน่อยลูก ได้ลูกได้
ได้ครับได้ลูกมาล้างก่อน
พี่เก่งจังเลย
ร้อยห้าสิบมาหรือยังหนูต่อเวลาให้อีกสองนาทีเลย
หนึ่งห้าศูนย์มา
อยากให้ใช้ขนาดเมื่อกี้ยังไม่ได้ทายังไม่ได้ล้างนะหอมมาก
โอ้โห
เนาะ
ใช่แล้วก็ไม่มีไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์
โอ้โห
ไม่มี
ไม่มีสารสังเคราะห์
คือดี
ไม่มีสบู่ในกล่องด้วย
ไม่มีก็
ไม่มีด้วย
เฮ้ย
ห้าห้าอย่างมีห้าอย่างนะครับที่ที่ที่เป็นอันตรายต่อผิวนะแต่เราไม่มีเลยก็คือไม่แต่งสาร
เออ เราไม่มี
นี่ห้าฟรี
ไม่แต่งกลิ่น
เออ
ไม่มีสีสังเคราะห์ไม่เอ่อมีพาราเบนนะครับเอ่อแล้วก็ไม่
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
แล้วไม่มีแอลกอฮอล์อ่า
อ่า
เลิศ
เลิศมากผมบอกเลยว่าผมใช้เองจริงๆแล้วมันได้ผลกับผมและผมเชื่อว่า
ไม่มีสบู่ ห้าฟรีห้าฟรี
ขนาดผมเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูติดตามก่อนหน้านี้จะเห็นเลยว่ามีการบูลลี่ผมมากๆเลยจะเห็นว่าผมนี่หน้าเยิน
หนูอ่านอยู่หนูอ่านอยู่
หน้าเยินมากจน
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเม้นเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยว่าพี่เติ้ลหล่อจังเลยค่ะอ๋อ
ขอบคุณครับผม อ่ะเดี๋ยวน้องบูม
เอาตรงไหนตรง
เดี๋ยวรอได้จ้ะ
ฝากนี้เลย
มามามา
ได้เลยนะอ่ะนี่เลย
ได้เลยอ่ะ
แม่มอง
เน่เน่เน่
เดี๋ยวขอราคาหน่อยค่
อืม
กำลังทำให้
ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เลย ถ้าเจนนี่ขอมีหรือพี่เติ้ลจะไม่ให้
อืม
ใช่ไหมคะคุณชายตำระเบิดของหนู
คือต้องขอโทษด้วยนะบางทีเราก็เป็น
จ้ะ
พ่อค้าใหม่อะเราก็แบบจริงๆเราเป็นผู้กำกับเราเป็นผู้จัดอะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่า
ไม่เป็นไรพี่เติ้ล พี่พี่ทำละครเรื่องอะไรอยู่
ตอนนี้นะครับมีเรื่องลวงนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับ
อ่ะเอางี้ตั้งแต่พรุ่งนี้พี่มาฝึกขายของแล้วหนูไปกำกับเอง
แล้วก็ ได้เลยทุก
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีไปเขาใหญ่ด้วยไปกำกับที่เขาใหญ่นะครับเรื่องเอ่อเร็วๆนี้ก็จะมีทำ
โอ้ พี่คะร้อยห้านะไม่ใช่ร้อยเจ็ดนะ
ร้อยห้าสิบร้อยสิบร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ร้อยเจ็ดนะ
อุ๊ย
แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บนึงค่ะ
ร้อยห้าร้อยห้าตอนนี้ขึ้นร้อยเจ็ด
อุ้ยฟองเยอะมาก
โอ้โห
อย่าเพิ่งซื้อกันนะตอนนี้รอราคาก่อนรอราคาร้อยห้าสิบก่อน
โอ้โห
มาครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อเลย
หรือ
พูดเผลอพูดให้เวอร์ไปงั้นแหละพี่
ว้าว
โอ้โห
โอ้ my god ตื่น
นี่
โอ้ my
เต้นจังเลย
ล้างเอง
god โอ้โห
อ้า ยหนูอยากจะกินแล้วโอ้ยมันดีมันใส่อ๋อ
อ่ะร้อยห้าสิบมาแล้วให้สองนาทีสุดท้าย
เอาร้อยห้าสิบ
ว้
ค่ะ
เอาร้อยห้าสิบร้อยสิบไปร้อยสิบ
าย
จบ
โอ้โห
อืมนี่ใช้เองจริงๆ
จบ
ล้างสองรอบ
อืม
เลิศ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 
โอเค
นี่นี่มี makeup นะเนี่ย
อะไรนะ
ได้แล้ว
ได้ยังติดฮอต
อุ้ยตู้สะอาดเลยเนาะ
ใช่
ได้แล้วค่ะร้อยห้าสิบมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
หน้าไม่เอียด
แมสแล้วตะกร้าแมสแล้วจ้า
นี่ แม่แล้วจ้าขอบคุณครับ
นี่วางเลยวางโชว์
นี่ วางโชว์
โอ้ตะกร้าแมสราคาทุกคนจ๋า
อ่า
สบู่พี่เติ้ลตะวันนะคะตอนนี้จะเก้าเก้าเก้าบวกแล้วนะ
อ่า อ่า
ร้อยห้าสิบขอดิวสดกันตรงนี้เลยเพื่อแฟนคลับที่รักทุกคน
ใช่
จ้ะ
ใช่
กดได้เลยเขาบอกว่ายิ่งสองก้อนยิ่งคุ้มมากโอ้
โอ้โ
ใช่สองก้อนคุ้ม
โ
ห
มากสุดๆคุ้มสุด
ห อืม
สองก้อนได้สองร้อยห้าสิบมึง
เลิศ
ๆสองก้อนสองร้อยสี่สิบ
โอ
ฮะ
ใช่ไหมสอง้ก้อนใช่ป่ะ ก้อนละร้อยสี่สิบห้าบาทอืม
ว้าวหนึ่งนาทีสุดท้ายนะช้าอดหมดโปรแล้วนะคะนี่ขออนุญาตได้ดูใกล้ๆนี่สบู่ชื่อแบรนด์ว่าเซโซโซ
ถูกกว่าเดิมห้าบาท อ่าโอเค นี่ เซโซโซฟนะครับ
เซโซโซฟเลิศ
อ่า อันนี้คือหน้าพี่เติ้ลจริงๆเลยนะคะ
นี่ อ่าอันนี้เป็นสบู่ที่ผมใช้เองจริงๆ
เออ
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 อืม
เลิศมากค่ะพี่เติ้ลตอนนี้คนกดเยอะมากค่ะ
โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปเลยครับไปเลยครับอยากแพ็คครับอยากแพ็ค
เออ
ค่ะนะคะ
พรุ่งนี้เรา cancel กองเลยเนาะแพ็คของกัน
cancel ก่อนใช่ไม่ได้สิพรุ่งนี้ต้องไป
แพ็คของกันก่อน เออพรุ่งนี้ออกกองอีกแล้ว
นะ จริงๆอะพี่พกไปทุกที่เลยนะสบู่พี่เนี่ยก็คือพกไปแบบว่าไปออกกองไปกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเจอสิวไม่ใช่เจอสิวเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้สิว
อ่าฮะค่ะ อ่า มันทำให้เป็นสิวขึ้น
แล้วจริงๆแล้วหน้าก็เป็นคนที่แบบว่าแพ้ง่ายอยู่แล้วด้วย
พี่รู้ไหมว่าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดบำรุงอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์
อืมจริง
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากพี่เติ้ล
จุดเริ่มต้นนะครับของการดูแลผิวแบบง่ายๆเลยคือคุณจะต้องล้างทำความสะอาดก่อน
ถูก
ให้ถูกต้องพอคุณทำความสะอาดได้ถูกต้องปุ๊บทีนี้คุณจะจะใส่จะเอ่อมาร์กหน้าจะอะไรเพราะตัวเองก็ยังมาร์กหน้าอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมต้องรักษาให้มันแบบว่าสะอาดก่อนนะ
ค่ะ เลิศ เลิศขอบคุณค่ะ
หมดเวลา
อ่ะมีอะไรอีกไหมคะวันนี้
มีครับมีครับ
อีกหนึ่งตัวใช่ไหม
อีกหนึ่งตัวครับ
ขอโปรแรงๆเท่านั้นนะคะเอ
โปรแรงๆเลยครับโปรแรงๆแม่ครับ
อ
อันนี้ของแม่แม่ไปไหนอะมาแล้วของเรา
มาค่ะคุณแม่จ๋า
อันนี้ชงหรือกรอบปากคะ
อันนี้เป็นเจลลี่
เจลลี่
อุ้ย
เฮ้ย
คราวที่แล้ว เออ
อะไรอ่ะ
น้องเจนนี่ก็กินกินนะใช
เอาตัวนี้ตัวเดิมเลยโอเค
่ตัวเดิมเลย
โอเคอ่ะขอโปรดีกว่า
คือตัวนี้นี่คือผมบอกเลยนะ ว่าเป็นตัวที่แบบ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เออ
มายังตะกร้ามา
มายัง
ตะกร้ามาแล้วแต่ราคาเป็นยังไงคะ
ราคาเป็นยังไงครับแม่
ราคาวันนี้พี่ออยติดยัง
เฮ้ยทำไมมันมันเป็นตัวเนี้ย มันเป็นอย่างนี้อยู่
เจ็ดร้อยสี่สิบ
เจ็ดร้อยสี่สิบเลยเหรอ
สองกล่อง
ใช่เหรอ
ไหนมันมีหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมาข้างล่าง
นี่อ่ะ อันนี้อ๋อ
อ่านั่นไง
อ่า
หนึ่งกล่องก็มี
อุ้ยสามห้าสามเท่าไหร่
สามเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูให้
สามห้าสี่
จากเท่าไหร่คะ
จากสี่ห้าศูนย์
ฮะ
หนึ่งหนึ่งกล่องใช่ไหม
ลดไปร้อยหนึ่งเหรอแม่
ใช่ใช่ใช่หนึ่งกล่องคราวที่แล้วเรามาเราเปิดที่สามแปดศูนย์
ใช่ อืม
จ้ะ
ใช่
มียา
แล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
อืม
อ่า
จ้ะ
หมดเกลี้ยงเลยตอนนี้สั่งมาใหม่แล้ว
เฮ้ยพรีเซนเตอร์มาแล้ว
แล้วก็พรีเซนเตอร์มาแล้ว
โอ้
นี่เป็นเจ้าของตัวจริง เจ้าของแบรนด์ตัวจริง
นี่
คือจะบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดใครติดตามครอบครัวเราเนี่ย หรือใครที่ยังไม่รู้ว่าผมจะบอกงี้ มียาเนี่ยครับ วันนี้พาตัวเป็นๆมาให้ดู
โอ้ตัวเป็นเป็น
มียาเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาน้ำหนักแค่แปดขีด พอคลอดออกมาเนี่ยแล้วน้ำหนักลดไปอีกเหลือเจ็ดร้อยสามสิบขีดตัวเล็กมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป่วยบ่อยมากกินข้าวก็ไม่ไม่กิน
อืม
ไม่ค่อยชอบกินนะข้าวอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมีอยู่ช่วงประมาณสักก่อนที่เราจะทำสินค้าตัวนี้ออกมานะครับ คือมียาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลแบบบ่อยป่วยบ่อยป่วยบ่อยป่วยบ่อยอยู่เงี้ยตลอดเวลา
อ่า
แล้วจนวันหนึ่งเนี่ยมียาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลขณะที่เป็นในเนี่ยสมองน้อยอักเสบอะ
โอ้โห
เดินไม่ได้เลยนะเจนนี่น่ากลัวมากแล้วลูกพี่
น้อง
ใช่
เดินไม่ได้อยู่เป็นเดือนน่ะ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ เพราะนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มาทำให้ลูกเราเนี่ยได้แบบ
อืม
แบบมีภูมิคุ้มกันที่ดี กินอาหารได้เยอะ แล้วมียาเนี่ยคือแม่เขาก็สรรหาแต่แบบว่าวิตามินจากเมืองนอกต่างๆเลย
อืม
เขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยทำยังไงที่จะมันกินวิตามินทีอะเจนนี่กินเยอะขนาดนี้มันเยอะมากๆ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีที่เราจะแบบกินวิตามินได้ได้แบบในซองเดียวแล้วจบนะครับในนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นมียาโกรนะครับมียาโกรในนี้มีสารประกอบไปด้วย
อ่าฮะ ค่ะ
มี elderberry elderberry ก็จะช่วยเรื่องภูมิต้านทาน
อืม
พี่ก็จะหามาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยอันไหนดีอะไรเงี้ยก็จะเอามาทานเอามาให้ลูกทาน
อืม
แล้วคราวนี้เราก็ได้ปรึกษาเภสัชแล้วว่าเออเนี่ยมีมีตัวไหนบ้างที่จะให้ลูกเราแข็งแรงก็คือ elderberry เนี่ยคือสำคัญมากสำหรับเด็กเล็กนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็สำคัญมากเพราะว่ามันเพิ่ม
ครับ อืม อืม อืม
immune ให้กับร่างกายเรา
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วลูกเราไปโรงเรียนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
มลภาวะต่างๆเนี่ยมันต้องป้องกันเพราะฉะนั้น elderberry เนี่ยสำคัญ
อ่า
เฮ้ยเอามาขอโทรศัพท์หน่อย
มากอีกตัวหนึ่งที่เน้นก็คือเป็น L-lysine
ออยขอโทรศัพท์หน่อย
ค่ะ
L-lysine เนี่ยจะช่วยให้เด็กเจริญอาหาร
อ่าฮะ
อ่าสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานข้าว
นี่ อืม
ไม่ชอบกินน้ำหนักน้อยน้ำหนักตกเกณฑ์อันนี้จำเป็นมาก
ครับ
อ๋อ
ก็จะมี L-lysine อยู่ในนี้แล้วที่เราเสริมเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเบต้ากลูแคน
ค่ะ เวนเจลลี่ทานง่ายมาก
ก็จะช่วย ใช่เบต้ากลูแคนก็จะช่วยเรื่อง
อร่อยด้วย
เรื่องเอ่อ การอักเสบต้านการอักเสบของร่างกายนะ
ค่ะ
ใช่
คะแล้วก็จะมีเอ่อโปรไบโอติกช่วยเรื่องระบบย่อย
จ้ะ
แล้วโปรไบโอติกของเราเป็นโปรไบโอติกที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นโปรไบโอติก
โอ
บี ซีสามสิบ
้
เพราะฉะนั้นจะแข็งแรงกว่าโปรไบโอติกตัวอื่นกว่า สามร้อย เท่า สามารถทนความร้อนได้ไม่ตายง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาคุณสับเก็บไว้ในรถหรือขนส่งเนี่ย เวลาอย่างเนี้ยแพ็คเสร็จจากโรงงานนะครับ ขนส่งมาที่บ้านเนี่ย เราเชื่อมั่นได้เลยว่าจุลินทรีย์ในนี้มันจะไม่ตาย จุลินทรีย์นี้จะมาสามารถทำให้ระบบย่อยของลูกของเราเนี่ยดีแน่นอนอะไรอย่าง
อ
ใช่
เงี้ยคืรับ
ม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
เจลลี่เนี้ยเป็นเจลลี่ที่เป็นเจลลี่ใส
ค่ะ
ค่ะแม่
ที่เดียวแบบคืออันเนี้ยมีคนถามมีคนถามว่าทำไมถึงทำเป็นเจลลี่ใส
อืม
ค่ะ
ซึ่งเจลลี่ใสเรามองว่าเออเนี่ยการที่เราจะให้ลูกทานอะไรเข้าไปอ่ะ
อืม
เราก็อยากจะให้มันปลอดภัยที่สุด
จ้ะ
ค่ะ
นึกออกไหมคะพอมันเป็นเจลลี่ที่แบบขึ้นมาเป็นสีหรือเป็นอะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำไงก็ได้ให้สารสกัดในเนี้ยมันมีประโยชน์แล้วก็ดูแบบเด็กน่าจะชอบ
โอ
แล้วเราก็เลือกสรรมาแล้วว่า
้
จ้ะแม่
เออเราตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นเจลลี่ใสแบบนี้แล้วก็ทานง่ายรสชาติ
เออ
อร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
อืม
ใช่
ชิมแล้วอร่อยทานง่ายมาก
ใช่รสชาติอร่อย
เป็นกลิ่นอ่าองุ่นเคียวโงนะครับอืม
อืม
มีคนถามว่าเด็กกี่ขวบทานได้อันนี้แนะนำสองขวบขึ้นไปนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
สองขวบขึ้นไปทานได้
อืมแล้ว
แล้วก็ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง
ใช่ถ้าเกิดมีอาการป่วยนะครับ ก็คือกินไปเลยสองซอง แต่ถ้าเกิดว่ากินไว้แบบสำหรับว่าเมน maintain ให้ร่างกายสุขภาพของลูกเราเนี่ยเออสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเนี้ยก็กินวันละซองก็พอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะในเนี้ยมันเพียงพอแล้วสำหรับวิตามินในนี้นะครับ
อ่า
แล้วสำหรับเอ่ออยากจะบอกอย่างนี้ เวลาลูกเราไปโรงเรียนตอนนี้ถ้ามีเด็กคนนึงเนี่ยป่วยในห้องนี่หลอนนะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเราควรจะหาเกราะป้องกันนะครับ หรือเป็นตัวช่วยเออนี่เอาไปแช่ตู้เย็นแช่ฟรีซนะครับ
แช่ตู้เย็นด้วย อร่อยมาก
เอามากินเนี้ยอร่อยมากๆเลย
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
นะครับ ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ มียาโกรนะครับเอ่อใครที่กดไม่ทันในคราวที่แล้วที่พี่เอ่อมาพี่มาไลฟ์กับน้องเจนนี่นะ
อยาก
ใครที่กดไม่ทันนะครับ ก็มาเลยวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้วก็เอ่อเราเอาเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ของเรามีเพียงพอที่จะแพ็คให้กับทุกคนแล้วนะครับ
อ่านี่ทุก
อืมใช่เลย
จะบอกว่าตั้งแต่มาเนาะไลฟ์น้องเจนนี่คราวที่แล้วหมดสต็อกเกลี้ยงเลยแล้วพี่ปิดตะกร้าหมดเลย
คน โอ้โห
อืม
ปิดมาเป็นแบบเนี้ยเกือบสิบวันแล้วอะ
อุ้ย ขายดีมาก
อืม
ใช่แล้ววันนี้พอเรามาเปิดตะกร้าใหม่อะ
ครับ
เหมือนแบบรอระบบเซตแบบตรวจสอบนานมากแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่าจะมาไลฟ์ที่นี่
อืม
โอ้
แล้ว
ครับ
ยขอบคุณค่ะ
ครับเอาสิบห้าวิสิบห้าวิก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
มียาโกรนะครับ เป็นเกราะป้องกันให้กับลูกๆของคุณนะครับ เรายังสามารถลงทุนให้กับหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราได้เลย อันนี้ก็คือว่าเป็นการลงทุนสุขภาพให้กับลูกของเรานะครับ
อ่
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
คือถ้าเข้าโรงพยาบาลน่ะมันเทียบกันไม่ได้เลยกับการที่แบบซื้อแค่เจลลี่นี้ให้ลูกทาน
า ค่ะ เอ
อ่า
นึกออกไหม
อ
ใช่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เลิศมากเอาเวลาหมดแล้
ขอบคุณคร
ว ขัอบคุณพี่เติ้ลกับครอบครัวค่ะ
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมาก
นี้นะเป็นไลฟ์สดของคุณเจนนี่นะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณเติ้ลตะวันทุกคนพาลูกแล้วก็ภรรยามาด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่จิ้มสินค้าไม่ทันนะ สามารถจิ้มได้ในคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ